สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน ที่กำลังรับฟัง podcast ก้าวสู่โลกโรงเรียน ปั้นเด็ก 6 ขวบให้พร้อมทุกด้านสำหรับอนาคตกับเราในวันนี้นะครับ
วันนี้เรามีเรื่องสำคัญและน่าสนใจมาก ๆ ที่จะชวนคุณพ่อคุณแม่มาพูดคุยกัน นั่นก็คือการส่งเสริมพัฒนาการของเจ้าตัวเล็กวัย 6 ขวบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสุด ๆ เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ วัย 6 ขวบเนี่ย ถือเป็นก้าวสำคัญ ที่ลูกๆกำลังจะเข้าสู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อย่างเต็มตัว เป็นช่วงที่โลกของพวกเขาจะขยายกว้างขึ้นอย่างมาก ทั้งด้านการเรียนรู้ สังคม และความรับผิดชอบส่วนตัวครับ
ซึ่งการเตรียมความพร้อมในช่วงนี้จึงสำคัญอย่างยิ่งค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกถึงทักษะที่จำเป็นในอนาคตสำหรับเด็กวัย 6 ขวบ และที่สำคัญคือ กิจกรรมและวิธีการดูแลง่าย ๆ ที่คุณพ่อคุณแม่ทำได้ที่บ้าน เพื่อส่งเสริมพัฒนาการลูกน้อยให้ครบทุกด้าน และมั่นใจว่าพวกเขาจะพร้อมสำหรับทุกการเปลี่ยนแปลงค่ะ
พัฒนาการ 4 ด้านที่สำคัญ เตรียมพร้อมก้าวสู่โลกการศึกษา มาเริ่มกันที่ด้านแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ ด้านสติปัญญา Cognitive Development ในวัย 6 ขวบ ทักษะการคิดวิเคราะห์ของลูกจะซับซ้อนขึ้นมาก พวกเขาสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนขึ้น เข้าใจแนวคิดทางคณิตศาสตร์พื้นฐาน เริ่มอ่านและเขียนได้ รวมถึงมีความสามารถในการใช้เหตุผล และคิดอย่างมีวิจารณญาณครับ
ทักษะเหล่านี้เป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ในระบบโรงเรียนเลยค่ะ ลูกจะเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้เร็วขึ้น และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ แล้วคุณพ่อคุณแม่จะส่งเสริมด้านนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือ การส่งเสริมทักษะการอ่านและการเขียนเบื้องต้นครับ ชวนลูกอ่านหนังสือด้วยกันบ่อยๆ ให้เขาลองสะกดคำง่ายๆ หรือเขียนชื่อตัวเอง และคำที่คุ้นเคย การมีหนังสือที่หลากหลายอยู่ในบ้าน เขาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
นอกจากนี้มีกิจกรรมอื่นอีกไหมคะ ที่ช่วยเรื่องสติปัญญา
มีครับ เกมที่ต้องใช้การวางแผนและการแก้ปัญหา เช่นหมากรุกง่ายๆ เกมกระดานที่ซับซ้อนขึ้นเล็กน้อย หรือเกมปริศนาตรรกะ ก็ช่วยฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ การวางแผน และการคิดอย่างมีเหตุผลได้ดีมากเลยครับ แล้วลองชวนลูกทำกิจกรรมที่ต้องมีการจัดหมวดหมู่ หรือเปรียบเทียบ เช่น การจัดเรียงของเล่นตามสี ขนาด หรือประเภท หรือการให้ลูกช่วยจัดเก็บของในบ้าน ก็ช่วยพัฒนาระบบความคิดที่ดีครับ
มาต่อกันที่ด้านที่ 2 นะคะ นั่นคือด้านอารมณ์และสังคม Social Emotional Development ในวัย 6 ขวบ ลูกจะเริ่มมีความสามารถในการจัดการกับอารมณ์ที่หลากหลายได้ดีขึ้น เข้าใจความรู้สึกคนอื่น แสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจ มีทักษะการสื่อสารทางสังคมที่ดีขึ้น รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น การยอมรับความแตกต่าง และการเผชิญหน้ากับความผิดหวัง หรือความล้มเหลวได้ค่ะ
ด้านนี้สำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะลูกจะต้องใช้ชีวิตในโรงเรียนที่ต้องพบปะผู้คนหลากหลาย การมีทักษะทางอารมณ์ และสังคมที่ดี จะเป็นภูมิคุ้มกันให้ลูก ปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีความสุขและมั่นใจครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราจะช่วยลูกพัฒนาด้านนี้ยังไงดีคะ
สำคัญคือการเปิดโอกาสให้ลูกได้มีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มเพื่อนที่หลากหลายครับ ทั้งที่โรงเรียน กิจกรรมหลังเลิกเรียน หรือการชวนเพื่อนมาเล่นที่บ้าน เพื่อให้ลูกได้เรียนรู้การเข้าสังคม การแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยตนเอง และการประนีประนอมครับ
แล้วถ้าลูกเจอเรื่องไม่สบายใจที่โรงเรียนล่ะคะ
ให้ชวนลูกพูดคุยถึงความรู้สึกและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ สอนให้ลูกรู้จักวิธีการสื่อสารความรู้สึกของตัวเองอย่างเหมาะสม และให้กำลังใจเมื่อลูกเจอเรื่องผิดหวัง เช่น ไม่เป็นไรนะลูก พรุ่งนี้ลองใหม่ หรือแม่เข้าใจนะว่าลูกเสียใจ การส่งเสริมให้ลูกได้ช่วยเหลือตัวเองในเรื่องส่วนตัว เช่น การเลือกเสื้อผ้า การจัดกระเป๋านักเรียน ก็เป็นการฝึกความรับผิดชอบและการพึ่งพาตนเองครับ
มาถึงด้านที่ 3 กันบ้างนะคะ นั่นคือด้านภาษาและการสื่อสาร Communication Development ในวัย 6 ขวบ ลูกจะสามารถใช้ภาษาได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้น เข้าใจประโยคที่ซับซ้อน สามารถเล่าเรื่องราวโดยมีโครงสร้างที่ดี ใช้คำศัพท์ได้หลากหลายขึ้น และสามารถแสดงความคิดเห็น โต้แย้ง หรือนำเสนอไอเดียได้อย่างมีเหตุผลค่ะ
ทักษะเหล่านี้เป็นหัวใจหลักของการเรียนรู้ในโรงเรียน และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นครับ ยิ่งลูกสื่อสารได้ดีเท่าไหร่ ก็ยิ่งเรียนรู้ได้เร็ว และประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นครับ ใช่ครับ หัวใจสำคัญคือ การชวนลูกพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในทุกๆวันยังมีคุณภาพครับ ชวนลูกคุยเรื่องราวที่โรงเรียน สิ่งที่ลูกสนใจ หรือสิ่งที่ลูกได้เรียนรู้มา และฟังอย่างตั้งใจครับ ให้ลูกรู้สึกว่าความคิดเห็นของเขามีค่า
นอกจากนี้การอ่านนิทานที่มีเนื้อหาซับซ้อนขึ้น หรือชวนลูกแต่งนิทาน เขียนบันทึกประจำวันง่ายๆ ก็ช่วยพัฒนาทักษะการใช้ภาษา การเรียงลำความคิด และจินตนาการได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วลองเล่นเกมที่ต้องใช้การอธิบายสิ่งต่างๆ อย่างละเอียด เช่น เกมทายภาพโดยไม่พูดชื่อ หรือเกมเล่าเรื่องต่อกัน โดยต้องสร้างเรื่องราวที่มีเหตุผลต่อเนื่อง และที่สำคัญคือ สอนให้ลูกรู้จักการตั้งคำถามครับ ไม่ว่าจะเป็นการถามว่าทำไม หรืออย่างไร เพื่อกระตุ้นให้ลูกคิดวิเคราะห์ และหาคำตอบด้วยตนเองครับ
มาถึงด้านสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นคือด้านร่างกายและกล้ามเนื้อ Physical Development ในวัย 6 ขวบ ลูกจะมีการประสานงานของกล้ามเนื้อที่ยอดเยี่ยม สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว มีความอดทนในการทำกิจกรรมต่างๆ และใช้มือในการทำกิจกรรมที่ละเอียดอ่อนได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการเขียนหนังสือ และการทำกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียนค่ะ
ทักษะเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำคัญในการทำกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน และในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เราควรส่งเสริมให้ลูกได้เล่นกีฬาหรือกิจกรรมกลางแจ้งเป็นประจำ เช่น ฟุตบอล บาสเกตบอล วิ่ง ว่ายน้ำ หรือปั่นจักรยาน การเล่นเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง ความคล่องตัว และการทรงตัวให้ดีขึ้นครับ
ส่วนกล้ามเนื้อมัดเล็กก็ยังคงต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมสำหรับการเขียนหนังสือ และการทำกิจกรรมที่ต้องใช้มืออย่างละเอียดอ่อน กิจกรรมที่ช่วยได้คือ การฝึกเขียนหนังสือ การระบายสีที่ต้องใช้ความละเอียด การวาดภาพที่ซับซ้อนขึ้น
และที่สำคัญคือ ให้ลูกได้ช่วยเหลือตัวเองในกิจวัตรประจำวันที่ซับซ้อนขึ้น เช่น การจัดตารางเรียน การเตรียมอุปกรณ์การเรียน การผูกเชือกรองเท้า หรือการช่วยงานบ้านที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนไผด้วยตนเอง และการประสานงานของมือและตาได้ดีครับ
หลักสำคัญในการดูแลและส่งเสริมพัฒนาการ คุณพ่อคุณแม่คงพอจะเห็นภาพแล้วนะคะ ว่าการส่งเสริมพัฒนาการโลกวัย 6 ขวบ ให้พร้อมสำหรับโลกของโรงเรียนนั้น ไม่ใช่เรื่องยากหรือซับซ้อนเลยค่ะ แค่เราใส่ใจ สังเกต และหากิจกรรมที่เหมาะสมกับความสนใจของลูก
ใช่แล้วครับ การสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ และความสนุกสนานในบ้าน เป็นสิ่งสำคัญมากครับ ให้บ้านเป็นที่ที่ลูกรู้สึกปลอดภัย และกล้าที่จะลองผิดลองถูกครับ
นอกจากนี้การกำหนดเวลาที่ชัดเจนสำหรับกิจกรรมต่างๆ เช่น เวลาทำการบ้าน เวลาเล่น หรือเวลานอน ก็ยังคงจำเป็นในวัยนี้ค่ะ เพื่อให้ลูกรู้จักรับผิดชอบ มีวินัย และบริหารจัดการเวลาเป็นค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือ การเป็นผู้ฟังที่ดีและคอยสนับสนุนลูกเสมอครับ ให้ลูกรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณพ่อคุณแม่พร้อมที่จะอยู่ข้างๆเสมอ และพร้อมที่จะให้กำลังใจเมื่อลูกเจออุปสรรคครับ
อย่าลืมเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ และโภชนาการที่ดีด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาทั้งทางสมองและร่างกายของลูกด้วยค่ะ
สรุปและทิ้งท้าย คุณพ่อคุณแม่คงพอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่า การส่งเสริมพัฒนาการลูกวัย 6 ขวบ ให้พร้อมสำหรับการก้าวสู่โลกโรงเรียนนั้น ต้องอาศัยความเข้าใจ ความสม่ำเสมอ และความรักจากคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักสำคัญครับ
ใช่แล้วค่ะ การเป็นพ่อแม่เป็นบทบาทที่ยิ่งใหญ่และท้าทาย ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน สนุกกับการเดินทางร่วมกับลูกน้อยนะคะ และจำไว้ว่าทุกก้าวของลูกคือการเรียนรู้ และทุกการสนับสนุนจากคุณ คือพลังสำคัญที่ทำให้เขาเติบโตอย่างแข็งแกร่ง และพร้อมสำหรับอนาคตนะคะ